ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK Jaguarfarm จะพามาเบิงผลงานเอ่อ ที เค แรมโบ้ ห้าเจ็ดเก้านะครับพี่น้องเออมื้อนี้ก็มาเบิงแบบแพ็คคู่เลยนะครับ เบิงตัวนี้ครับ ตัวนี้นี่โอ้โห ตะนอกใหญ่มากครับลำตัวลึกนะครับพี่น้อง หนังหนาคุณนะครับเบิงตะนอกล่มเลยครับผม ตะนอกใหญ่จนล่มอะครับเบิงพี่น้อง ดินดอกแดกดอกแดกอยู่ ได้จักมือแล้วครับตัวนี้
เฮ้ยได้สิบ มันมันจุ๋มมันออกที่เท่าไรจุ๋ม อันนี้ออกที่สิบ
อ๋อตัวนี้ออกวันที่สิบนะครับผมสิบ
มีนา
สิบมีนานะครับผมเออยังมาทัน ยังมาทันได้จักมือนะประมาณสิบมือนี่แหละพี่น้องสิบหน่อยๆเบิ่งตะนอกครับพี่น้อง อันนี้นี่ลูก ที เค แรมโบ้ ห้าเจ็ดเก้านะครับพี่น้องครับเออถ้าบ่มีบุญก็บ่ได้ผสมนะครับผมเจ้าของพ่อพันธุ์นะครับผม นี่ครับผมลูก ที เค แรมโบ้ ห้าเจ็ดเก้าตัวนี้เด่น ตะนอกแง่มากครับโอ้โห ลำโตลำยังนี่โอ้โห ลึกนะครับได้ลำโตลึก เนื้อนี่เป็นตะม้าลายนะครับพี่น้องกระดูกกระเดิกใหญ่ครับ อ่าส่วนตัวนี้ก็เป็นลูก ที เค แรมโบ้ ห้าเจ็ดเก้าเหมือนกันนะครับออกวันที่ไหนตัวใหญ่
วันที่สาม
อ๋อตัวใหญ่นี่ออกวันที่สามนะครับผม อ่าห่างกันเจ็ดมือเนาะห่างกันอาทิตย์หนึ่ง นี่ครับพี่น้องโอ้โหเบิ้งตะหนอครับ สุดยอดครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เบิ้งครับหนูอย่าเพิ่งไปลูก หนู โอ้ย ได้บ่กี่มือเล่นหาวครับพี่น้องเบิ้งครับคุณ
เอ้ย
โห นี่ครับส่วนตัวนี้ก็ โอ้ ตัวนี้ได้ได้ได้ยาวได้สูงนะครับพี่น้อง เพราะว่าออกก่อนตัวน้อยนั้นนะครับผมเหลี่ยมโตก็ดีนะครับเหลี่ยมโตนี่ถือว่าได้ทั้งสองนะครับผม อ่าแต่ตัวนี้นี่จะได้ความหนากับความลึกกว่านะครับเบิ่งจาก และความลึกกับการจูกล้ามเนื้อนั่นตัวนั้นจะได้ได้กว่าแน่นอนครับผมแต่ตัวนี้น่าจะต้องรออายุครับผม สวยมากครับ เบิ่งตะหนอกครับ โอ้โหตะหนอกไหม เบิ่งครับ พี่น้องผมสะอาดมันตะหนอกมันนะเบิ่งคุณเนาะ <laughs> ดินดักเด็กดักเด็กเลยครับ คุณเนาะ
นอกกลับเลย
โอ้โหขนาดง้อยังมาทัน ได้จักมือเลยนะครับออกวันที่สิบอะครับ แพ็คคูเลยนะครับ นี่ผู้ใดเป็น เอฟ ซี หมออิ๋วนะครับเป็น เอฟ ซี ที เค แรมโบ้ ห้าเจ็ดเก้า หมออิ๋วมาเบิ่งยัง
ยัง
อ่าส่งข่าวหมออิ๋วนะครับส่งข่าวหมออิ๋วหมออิ๋วนำ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ที เค แรมโบ้ ห้าเจ็ดเก้านะครับให้มาไล่สดพอพันเนาะเออหนูจะไปรถมา อ่าไปแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเบิ้งแม่เขากันครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ้งแม่เขากันนะครับเอ่อนี่ครับ เบิ้งพลังน้ำนมนะครับ โอ้โหน้ำนมใหญ่มากครับผมแม่เขาอ่าตัวนี้เป็นแม่ของตัวตะนอกใหญ่นะครับผม เป็นแม่ของตะตัวตะนอกใหญ่ของเขานะครับผม อ่า ตัวนี้นี่ออกวันที่สิบนะครับผมแต่ตะนอกนี่ใหญ่มากนะครับผมน้ำนมดีเม็ดสีเข้มนะครับแม่เขา ใหญ่มากนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งหนานะครับพี่น้อง
ฟันมันรุดอยู่ตัวมันเลยกว่าฟันรุด
เออฟันผึ่งร่วงเนาะหัวสาวเนาะ
เมื่อสาวฟันถึง
หัวสาวลูกตัวแรกนะครับส่วนตัวนี้นี่ เออ เป็นลูกของอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นลูกของอีกตัวหนึ่งที่ออกวันที่สามนะครับพี่น้อง นี่อันนี้กับแม่เขานะครับพี่น้อง นี่อันนี้น้ำนมเขาครับพี่น้อง โอ้โหน้ำนมสุดยอดเลยครับพี่น้อง ลักษณะ ดีน้ำนมนี่แม่นี่ดีทั้งสองนะครับพี่น้อง เบิ้งครับ โอ้ผมสอนน้ำนมครับพี่น้อง หาอย่างเด้อครับว่าพวงนมดีฐานนมดีสิครับ นี่ลักษณะโบทเข้ม หนูน้อยมานี่แล้วลูกมาหาแม่แล้ว ตะหนอกแม่กับบ่ใหญ่ปานใดนะครับพี่น้อง แต่เป็นตะหนอกที่เอ่อลูกไข่วงลีสวยนะครับแต่ให้ลูกตะหนอกใหญ่จนล่มอะครับแม่นี่ ใหญ่มากครับพี่น้องสูงประมาณร้อย ร้อยหกสิบได้ครับหัวแม่นี่ ใหญ่นะครับส่วนแม่นี่นะประมาณร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบได้ครับ แต่ตัวนี้ร้อยห้าห้าถึงร้อยหกสิบได้ครับ ใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งไม้กันมาหนึ่งมา หนูมานี่เด้อ อ่าเดี๋ยวเรา ไปเบิ่งอีกสองตัวครับมีตัวแม่อีกสองตัวในคอก ตัวแม่สองตัวนี้
ขายอยู่ตัวหนึ่ง
เปิดราคาอยู่ครับผม ไปจังเดี๋ยววะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ
ออกมาดิ
เอาเขาก็เปิดเข้าไปแบบ ล้อล้อมาตะพีน้ำมาตะพีน้ำ อ่าเดี๋ยวจะพาเปิดราคานะครับพี่น้องครับ เอ่อตัวนี้พอทับแท้แม่นวะตัวนี้
เออครับแค่ตัวนี้ลูกตัวนี้ซุปเปอร์เอ็ก
พอ อ่า ตัวนี้ทับแท้นะครับผมตัวนี้ทับแท้นะครับ ตัวนี้ทับแท้นะครับส่วนตัวข้อร้ายนั่นเป็นลูกซุปเอกนะครับตัวนี้พ่อบามันนะครับ พ่อมาบันอ่าเดี๋ยวให้เบิ้งรอบๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดราคาเป็นตัวนะครับพี่น้องครับ
เอ๊ะ
ได้จักเดือนแล้วนะ
มันมันถึงสิบเดือนแล้ววะกว่ามันเหยียบเหยียบไปถึงสิบเดือนแล้วมั้งวันตัว
อ่าประมาณเก้าสิบเดือนนะครับทั้งสองตัวเนาะ
อืม
อ่าประมาณเก้าเดือนสิบเดือนนะครับตัวเบิ้งอันนี้ตัวลูกซุปเอกนะครับฟังนี่ฟังคอร้ายนี่ลูกซุปเอกนะครับส่วนอันนั้นทับแท้นะครับผมอ่า เอ่อตามสายตาผมนะครับบอกตรงๆก็พอบานบานงามกว่านะครับพี่น้องครับในในในคูนี้นะครับในคูนี้อาจจะอยู่ที่แม่เขานั่นนะครับในการทรงลูกนะครับผม เรื่องน้ำนมเรื่องน้ำหยังอาจจะต่างกันนะครับพี่น้อง เออครับแต่ เออพอทับแท้นี่งามกว่าครับเดี๋ยวเราเบิ่งพอทับแท้ก่อนนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันทรงสะดุดตานะครับผมเนาะ แผงคอหนาดีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเบิ่งให้นะครับว่าส่วนใดโอ้ยอย่าลืมอย่าลืม เอ่อตะนอกก็โอเคครับตะนอกทรงเป็นรูปไข่วงงามครับพี่น้อง เอ่อต้องไปเพิ่มในเรื่องอาหารนะครับถ้าอยากให้ตะนอกตั้งนะครับให้เขาสะสมไขมันนะครับรับรองนะครับตะนอกใหญ่นะครับแล้วก็ เรื่องชีสนะครับผมชีสโค้งงามดีครับพี่พี่น้องครับ ชีสโค้งงามดี กระดูกดีนะครับหนังข้อนี่หนานะครับโบดเข้มครับเรื่องหนาเรื่องอย่างผิวมันงามครับผม อ่าโดยรวมก็โอเคนะครับผมถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ดีครับเวลาใหญ่ขึ้นเดี๋ยวให้เบิ่งบันทายครับ หนูถอยก่อนลูก ดูทีละตัวครับบันทายก็บานดีอยู่ครับพี่น้องครับ หัวมันตื่นนะครับผม อ่ะเปิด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 ตัวนี้เดี๋ยวเดียวเอาราคาเดียวกัน ราคารวมจังเอาที่หลังเอาราคาเดียวกันถ้าผู้ใดอยากแยกตัวพอ
ตัวนี้เจ็ดหมื่นกว่า
ฮะ
หน่อยตัวตัวก็เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นนะครับผมอ่าตัวนี้ราคาเจ็ดหมื่นนะครับ หนูมันจะเจ็บขาจะกระโดดทำไม
มันเป็นอย่างวะ
กระโดดจนมื่นเลยผมนะครับพอให้มื่น <laughs> หาวนะครับตัวนี้เปิดราคาไปเจ็ดหมื่นนะครับผม ก็ถือว่า ราคากับพ่อไปเลี้ยงได้นะครับเพื่อนพ่อแม่พี่น้องครับ เสือต่อกันได้นะครับคุยกันได้นะครับซอยราคารถคาร่ากันได้นะครับผมว่าหน่อยตัวนี้นะครับเปิดราคาไปเจ็ดหมื่นนะครับผม ลักษณะลำโตหนาดีครับแผงข้อหนาดีครับ เออได้ความลึกความอย่างดีนะครับพี่น้องพี่น้องครับ บอกหลายลิ้นเริ่มล้วนแล้วนะครับขออภัยนะครับผมอ่ะต่อไปเบิ้งลูกซุปเอกกันครับ โอ้ยมันจะมืนลูกอ่าตัวนี้ลูกซุปเอกนะครับเดี๋ยวเขาเบิ้งบันไทยครับ หนูอยู่เฉยๆเลยลูก อ่าลูกลูกซุปเอกนี่จะแพ้เรื่อง เอ่อเรื่องเรื่องเรื่อง เรื่องความหนานะครับผมเรื่องความหนานะครับ ความหนานะครับความหนาบสูตัวนี้นะครับ เปรียบเทียบกันจังซี่นะครับเรื่องแผงคอกับ หนังบางกว่านิดนึงนะครับผมแต่ก็ย่นคือกันครับ อ่าตัวนี้จะย่นกว่าย่นกว่าในความ รู้สึกผมว่าหนังมันจะหนากว่านะครับแต่ตัวนี้ก็ย่นคือกันครับผมแต่หนังจะบางกว่านิดนึงนะครับผมอ่า เอ่อเรื่องใบหูกับสูสีกันนะครับผม เป็นลูกกระทบนะครับ
โอ้มันเนี้ยเป็นตาหายแล้ววะ
เป็นลูกกระทบบามันนะครับผมแม่มัน กระทบอินดูทั้งสองบ่อ๋อแม่มันกระทบอินดูทั้งสองนะครับรับประกันความใหญ่แน่นอนครับใหญ่ขึ้นมาครับเมื่อได้อายุนะครับผม อ่า ตัวนี้ก็มีลายนะครับตัวนี้มีป่านแค่อยู่ขาฝั่งนั้นมั้งครับ ตัวนี้แหละครับลูกเสเวกเปิดราคาที่เท่าไหร่ครับ หกหมื่น ลูกเสเวกเปิดราคาไว้หกหมื่นนะครับผม ไปไปดูไป ไป ไป อ่า นี่ครับผม อ่าส่วนถ้าจะยกคู่ก็มีราคาพิเศษให้เท่าไหร่ก็แสนสองหมื่นห้าพันบ่ ไม่แสนสองหมื่นสาม
บอกแสนกว่าแสนสามมัน
แสนสามอ่า
รวมรวมแสนสามต่อรองได้
อ๋อก็ต่อรองได้อีกครับผมถ้ายกคู่ อ่า นี่ครับลูกซุปเอกนะครับอันนี้ลูกซุปเอกเปิดไว้ราคาหกหมื่นนะครับผมอ่าถือว่าลำตัวดีนะครับ นี่ถ้าเขายืนดีๆนะครับผมพี่พี่น้องครับยืนดีๆกระเบื้องลักษณะนี้กระทูขาครับโอเคเลยนะครับผมวงคอเฉิดดีครับงอตัวนี้วงคอเฉิดดีวงคอเฉิดดีกว่าตัวนี้ครับผม เพราะว่าตัวนี้คอยาวนะครับเอาง่ายๆตัวนี้คอยาวตัวนี้คอจะตันๆสั้นๆกว่านะครับผมอ่าได้คนละอย่างนะครับได้คนละอย่าง นี่ ไปลงไป อ่า อ่า ผู้ใดสนใจงัวสองตัวนี้โทรได้ที่เบอร์โทรได้ยี่ท่าน
บอกบอกถามโยมบอกเบอร์โทรกัน
ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หกเก้า สี่แปดสี่หก อ่า ผู้ใดสนใจก็โทรหาเพื่อนได้นะครับผมนี่ตัวนี้เจ็ดหมื่นนะครับผมตัวนี้หกหมื่นแพ็คคู่แสนสามนะครับผม อ่าราคากับต่อรองได้อยู่ครับผมวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ